สวัสดีจ้าทุกคน พบกับหนูหมิวพาแซ่บอีกแล้วจ้า มื้อนี้หนูหมิวได้เมนูคั่วกระดูกหมูใส่ดอกกะหล่ำจ้ะพี่น้อง ไปทำกันเลยจ้า ตำพริกแดง ตะไคร้จ้า คั่วกระดูกก่อนเลยจ้า พริกกับหัวสิไคร้ที่ตำไว้ลงเลยจ้า ใบมะกรูด น้ำปลาร้าลงไปจ้า เติมน้ำล้างครกลงไปเลยจ้า